สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ อ่ะมาติดตามเจ้าก้านยาวกันต่อครับกับบ่อที่ว่าเปิดใหม่ เป็นยังไงไปถึงไหนแล้วครับ เมื่อวานนี้ผมไปธุระ เลยไม่ได้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูกัน วันนี้กลับมาก็อ่ะมาดูเลยไปถึงไหนแล้วเดี๋ยวก่อนอื่นพาดูบ่อก่อนครับ นี่ ผมบอกแล้วไงว่าบ่อลูกเนี้ย ผมจะเอาทีเดียวให้มันจบเลยเพราะว่าเป็นบ่อพื้นที่เสี่ยงเสี่ยงกับอะไรเสี่ยงกับฝนตกถ้าฝนตกมาแล้ว มันเข้ามาเอายากลำบากครับ ก็เลยว่าจะเอาให้มันจบเลยผลสุดท้าย จบแน่ฮะนี่จบจริงๆฮะ อืม ดินก็เหลืออยู่ประมาณนี้แหละ เสียเต้ยเริ่มปั้นคูด้านนี้ กลับมานะ กลับแล้วฮะ ทีแรกว่าจะเอาบ่อยันถึงต้นโพนครับเอ้ถึงโพนนี่ถึงต้นไม้นี่ อีท่าไหนไม่รู้บอกว่าขอขยับมาอีก อ่ะไม่เป็นไรครับ ดินเราไม่ได้ซื้อเขา เขาให้เราฟรี ก็แล้วแต่เขาครับเขาจะให้เราเอาถึงไหนขนาดไหนฮะ เนี่ย เสร็จแน่ครับผมว่าวันนี้จบแน่ฮะ ทันฝนตกพอดีฮะ ก็น่าเหลืออยู่ประมาณสัก ห้าสิบเที่ยวน่าจะได้อยู่ ดินก็จะหมดจากบ่อลูกนี้นะ อ่ะหกล้อถอยมาฮะ โอ้วันนี้ อากาศทำไมมันร้อนอบอ้าวเหลือเกิน หลังจากฝนตกหนักมาตอนนั้นแล้วก็ไม่ได้ตกมาสองวันแล้วนะ สองสามวันแล้วนะ กลัวจังเลย ถ้าจะมาก็ขอให้ผมเสร็จบ่อนี้ก่อนแล้วกัน อย่าเพิ่งตกนะ ตกก็ตกตอนเย็นเอาฮะ ภายในเย็นนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วฮะวันนี้ ดูเอาครับ น้ำซึมออกมาเลย นี่ถ้าลงไปเอาข้างล่างอะ ได้นะผมว่ามองดูได้อยู่มันเป็นดินดานครับ น้ำก็ซึมมาจากผิวชั้นดินที่เป็นหน้าดินอะซึมลงมา นี่ชักลองให้มันลึกๆข้างหนึ่งแล้วก็ปล่อยน้ำนี่ลงก็ลงมาเอาได้อีกนะ แต่บ่อลูกนี้ เจ้าของก็บอกว่า อยากได้ความลึกแค่นี้แหละเอาแค่นี้แหละ อ่ะเอาแค่นี้ก็ไม่เป็นไรครับ เราขุดบ่อตามใจเจ้าของนะครับเพราะว่าเขาใช้เราไม่ได้ใช้ไง ผ่านไปวันเดียวโอ้โหกลับมานี่ หายวุบเลย หายเลยหายหมดเลยแป๊บเดียวหมดเลย วันก่อนยังอยู่ช่วงนี้อยู่เลยเนี่ยนี่ นี่ขยับมาอีกแล้วแป๊บเดียวมายังเยอะเลยผ่านไปวันเดียว เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็ต้องแต่งทางเก็บให้เขาให้เรียบร้อยครับทำให้มันจบ จบให้เรียบร้อย ดินก็เหลือประมาณอีกห้าสิบเที่ยว ก็น่าจะจบแล้ว เดี๋ยวเราคอยติดตามดูกันว่าจบงานนี้ จะไปทางไหนต่อ แต่ดินนะผมอยากได้โซนนี้มากเลยฮะ มันเป็นอะไรที่ขายดีมาก มันอยู่จุดกึ่งกลางครับของเกือบสิบหมู่บ้านเลยนะ มันไปได้ทั่ว ไปได้ทั่วเลยไปได้เกือบประมาณสิบหมู่บ้านได้อะห่างกันประมาณกิโล จากเนี้ย แยกออกไปประมาณกิโลสองกิโลก็เจอหมู่บ้านแล้วเจอหลายหมู่บ้านเลยเลี้ยวซ้ายไปกิโลกว่าก็เจอหมู่บ้านเลี้ยวขวาไปกิโลก็เจอบ้านมาด้านหลังกิโลกว่าก็เจอหมู่บ้าน หมู่บ้านติดๆกันครับแถวนี้ผมก็เลยว่า อยากจะได้ดินโซนนี้มากเหลือเกิน แต่มันหายากจริงๆนะ มีก็ประเภทที่ว่าขุดหางล็อกท้ายล็อกอย่างนั้น แบบไกลๆอย่างนั้น กว่าจะออกมาได้จากบ่อนี่ โอ้โหแสดงว่า เทใกล้ๆกันเนี่ย เทใกล้ๆกัน เทไม่ไกล มาติดๆกันเลย เป็นไงบ้างครับเมื่อวานโชคดีกันหรือเปล่า ร่ำรวยกันหรือเปล่าเมื่อวานนี้เป็นวันหวยออกนะ เสี่ยงโชคหมานกันหรือเปล่า บอกหน่อยนะฮะ ของผมนี่ถูกครับถูกกินครับ <laughs> เป็นประจำ ปีหนึ่ง จะถูกครั้งหนึ่งหรือสองครั้งแค่นั้นแหละ ชีวิตนี้คงจะไม่รุ่งหรอกกับการซื้อลอตเตอรี่ซื้อหวย น่าจะรุ่งทาง แมคโครหกล้อมากกว่า <laughs> เอาทางนี้คงจะไม่ได้ดีหรอกผมอ่ะ ไอ้นี่ผมก็พูดแซวๆแย่ๆกันไปครับ บอกแล้วว่าดูคลิปบุญรอดอย่าไปซีเรียส ดูให้มันสนุกสนานดูให้ความบันเทิงฮะอ่ะเต็มเลยฮะ น้องนัดเรา หกล้อก็ยังคงมา ครบองค์ประชุมนะผมเรียกองค์ประชุมเลยหกคัน พูดยังก็โอ้โห คณะรัฐมนตรีไงประชุมครบองค์ประชุม อ้าวทำไมน้องนัดโอ้ ลืมไป จะใกล้ใกล้เที่ยงแล้ว ตักดินแล้วก็จอกินข้าวกัน นี่สงสัยจะตักดินแล้วจอกินข้าวกันครับพักเที่ยง เดี๋ยวตอนบ่ายก็มาลุยกันต่อ น่าจะเสร็จแน่ฮะวันนี้ นี่โอ้โหเสียเต้ย slope เป็น slope เอียงเป็นเอียงฮะโอ้โหโอ้สายตานี่ ถ้าเป็น ถ้าเป็นนักสนุกเกอร์นี่ผมว่าก้มเป็นลงฮะฉายา ตรงจริงๆ ดูดิ โอ้โหเหลี่ยมเป็นเหลี่ยม ขอบนี่โอ้โห แต่ก้นบ่อตรงนั้นยังไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่เป็นธรรมดาครับต้องมีธรรมดาพวก ดินก้อนๆลงไปก้นบ่อ ถือว่าทำงานได้สะอาดนะเสียเต้ยเนี่ย ละเอียด ทำงานสะอาด ไปเรื่อยๆ ขับรถนี่ สังเกตดิอยู่กับผมมาดูคลิปกับผมมานี่ ไม่เคยเห็นเสียเต้ยโหดเลยนะ กับรถแม็คโครเนี่ย แกจะไปของแกเรื่อยๆไปเรื่อย ไม่ประเภทที่ว่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไม่ ไปอย่างเงี้ยแหละ ตอนมาใหม่ๆนะ ผมพูดเลยตรงๆผมมีงานอยู่ประมาณแค่ร้อยเที่ยวแหละ บ่อลูกเนี้ย แต่ผมคิดในใจว่ามันน่าจะมีงานเพิ่มขึ้นมาเพราะว่าบ่อมันอยู่ จุดกึ่งกลางของหลายหมู่บ้าน ผลสุดท้าย ไม่พอกันนะฮะ ดินบ่อลูกนี้ ไม่พอฮะนี่ มาใหม่ๆมีที่ลงแค่ร้อยเที่ยวแต่คิดว่ามันน่าจะมีเพิ่มเพราะว่ามันอยู่จุดกึ่งกลางยังเป็นอย่างที่ผมคิดจริงๆฮะ สุดท้ายไม่พอกันครับดิน เสียดาย น่าจะมีให้บุญรอดอีกสักไร่หนึ่ง เริ่มตักแล้วจอกินข้าวกันแล้วนะ ได้เวลารับประทานข้าวเที่ยงกันแล้ว พวกผมนี่คือจะตักดินไว้ฮะ ตักดินไว้แล้วก็รับประทานข้าวพอรับประทานข้าวปุ๊บ แล้วก็ไม่ต้องมาตักไปได้เลย เพราะว่าอะไรจะทำให้เจ้าก้านยาวเนี่ยมีเวลาพักเพิ่มยาวไปอีก แต่ถ้าหยุดตักแล้วก็จอกินข้าวเนี่ยพอกินข้าวเสร็จก็มาตัก การพักเครื่องของเจ้าก้านยาวก็จะพัก ได้น้อยลงหน่อยอย่างนี้ก็พักได้นานนะ พักได้นานนี่ผมทำมาตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อแล้วแบบนี้แหละดักดินก่อนจอดกินข้าว เฉพาะช่วงเที่ยงนะ ไม่ใช่ตอนเช้านะไม่ใช่ตอนเช้าตักดินแล้วก็จอดกินข้าวไม่ใช่กินข้าวแล้วก็ตักแล้วทำงานเลยจะเป็นตอนเช้านะ นี่น้ำมันซึมมานะ นี่ขนาดขุดบนเนินนะเนี่ย แล้วคิดดูถ้าไปขุดอยู่ที่ลุ่มๆงั้นน่ะ น้ำจะไม่ทะลักเหมือนท่อประปาแตกเลย อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ มาทันพอดีฮะนึกว่าจะดินจะหมดแล้วมาทันพอดีเสร็จแน่ครับวันนี้บ่อลูกนี้ฮะเสร็จแน่ เอาทีเดียวม้วนเดียวจบเลย ไม่รีรอไม่ชักช้า เอาให้มันเสร็จก่อนฝนจะมาฮะ พื้นที่มันลำบากบ่อนี้ตกมาทีนี่หยุดเลยเหมือนรอบแรกอะขุดได้วันเดียวตกมานี่ผมย้ายนะ เพราะว่ามันรู้เลยว่าทางมันออกยาก ก็เลยว่าเอาทีเดียวจบเลยฮะจบอย่างที่ผมคิดพอดีเลย อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ บุญรอดสวัสดีครับ